<laughs> เฮ็ดหน้าแพ้แว่อยู่บัดนี้ <laughs> สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกินเที่ยวไปกับสาวลาว มื้อนี้สาวลาวพามาลงทุ่งลงท่าอีกแหละ มาຮັບຊົມບັນຍາກາດທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາເນາະພີ່ນ້ອງ. ມາມື້ນີ້ສາວລາວຊິພາມາເຮັດຫຍັງ ລົງທຶນຫອບຂອງມາຮອດທົ່ງນານີ້ ບໍ່ທຳມະດາເດ້. ນີ້ ມາຕຳໝີ່ ໝີ່ກໍຄືມາມ່ານັ້ນເອງ. ມື້ນີ້ບໍ່ມີດຣາມາເດີ້ ມີແຕ່ມາມ່າ ແຕ້ວແມວ. <laughs> ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີຢູ່ດຣາມາເລື່ອງໜຶ່ງ ຂີ່ລົດມາແລ້ວກໍຢາງແປບາດນີ້ ຕີນຮົ່ວນະພີ່ນ້ອງ ຕີນລົດຮົ່ວ ຕີນລົດກໍຄືຢາງລົດຫັ້ນແຫຼະ. ພາກັນຫອບຂອງມາ ມະລຸງມະລັງກັບຫຼານນະ. ມື້ນີ້ຫຼານບໍ່ໄດ້ໄປໂຮງຮຽນ ພາຫຼານມາຕຳໝີ່ຢູ່ນາກ່ອນນະ ຢ້ານພີ່ນ້ອງເບື່ອມຸມເກົ່າໆນະ ພາມາປ່ຽນບັນຍາກາດ ແລ້ວກໍຕີນລົດກໍຮົ່ວບາດນີ້. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮັດບາບ <laughs> ຊິໄດ້ບົດຢາງເມືອແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ພະລຸງພະລັງມື້ນີ້. ໄປ ຢ່າເວົ້າຫຼາຍ ຢ່າມັນດອກ ຈູງລົດເມືອເຮົາ ຕຳໝີ່ກິນກ່ອນ. ຫິວເຂົ້າເຮົາກະອັນດັບແລກເນາະ ໃສ່ໝາກເຜັດໄປຫຼາຍໆເລີຍ ມັນຈະຈວດ. ມາພີ້ ມາກິນກັບອັນ ແກ້ມກັບຂີ້ງົວ ເອົາເຜັດໆເດີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຈັ່ງສ່ວງ. ໃສ່ແປ້ງນົວລົງໄປ. ນ້ຳຕານ ກະປິ. ໂອ້ຍ ຖອດໝວກກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ກະປິກະເບິດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຫຼືອແຕ່ກະປຸກອັນນີ້ຊື່. ເອົາ ໃສ່ພໍມັນຫອມ ຕ້ອງຂາດບໍ່ໄດ້ຄືກະປິເດີ້. ຕຳໝີ່ເຮົາ ຕຳບາດນີ້.
อันถ้ามีอันเส้นอันเฟออันนั้นก็เอามาตำได้สาวลาวเส้นเฟอในตู้เย็นเบิดก็เลยเอาหมี่หรือว่ามาม่าแหละก็ได้แซ่บคือกัน มาใส่เครื่องนะบัดนี้ มักเล่นเฮา มักเล่นก็เหี่ยวตับสอบอยู่ตู้เย็นหลายมื้อล่ะ ผงดงล่ะ มะนาวก็เหลือ เปียงเดียว พออยู่ดอก เอาเท่าที่มีเนาะ มีเท่าใดกินเท่านั้น มักเล่นซะอีกโอ้มักเล่นก็ได้ เหี่ยว <laughs> จะแนวเหี่ยวเลย ไม่อย่างก็อันเหี่ยวเหี่ยวหมด โคตรโพเนาะ มันไว้ดุนเด้ เอ้าก็ใส่ปลาแดก โอ้ยลืม นี่ปูสาลาวดองไว้ ปูนาเด้อปูน้อย ดองใส่กระเทียมนะพี่น้องมาจังหอม แกะลงใส่เลยนี่ คักๆเลย ปูน้อย อ้าวมันอย่างติดมือ ขาดบ่ได้ฮะ ของแซ่บของนัว ยั่วมัน เอ้ย คือจะแซ่บแท้มาเอาเครื่องที่เรามีที่สาวลาวลวกมาแต่เฮือนแล้วเด้อเพราะว่าสิเอาหม้อเอาแหกแต่กระโปงมามันก็สิเอามาบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยเฮามีแต่รถจักร มันบ่ได้มีรถใหญ่คือเขาเฮาก็ลวกมานี่เป็นผักกะหล่ำกับผักบุ้งเด้อลวกหรือว่าไผสิใส่ตีนไก่ใส่ปลาหมึกหรือว่าสิใส่ฮอทดอกก็แล้วแต่เฮามักใส่ได้เลย โหเต็มครกอาญะ ลงไปเลย ว่าสิมาลวกให้พี่น้องเบิ่งล่ะมันเฮ็ด บ่ได้ เอาหม้อเอาแหกแต่กระโปงมาบ่ได้ ก็เลยลวกมา ป้าที่โท กินเบิดอยู่บ่ละเธอ แซ่บฮะ บรรเลงเฮาบัดนี้ เว้าหลายใหญ่ห้าง พู้นน่ะ เบ้ย ป๊าดพี่น้อง มา มากินนำกันบัดนี้ นี่ ตำมาม่า บ่มีดราม่าเด้อ มีแต่ตำมาม่ามื้อนี้ จวดเฮาบัดนี้ กิน บ่มีฮอดส้อม เอานี่แหละ เอาไม้ทู่ที่แม่เพิ่นให้มาล่ะ งงเป็นไม้ทู่ ไม้ตะเกียบ เพราะว่าเป็นหยัง คนลาวมันกินคือมักใช้มือนะ เพราะว่าออกมาจากท้องพ่อท้องแม่ก็ท่านี้เลย <laughs> ท่านี้เลย ก็เลย ท่าแบบเกิดออกมากับท่ายิบเลย แซ่บแฮง แซ่บ ปูกระดองเองเด้อพี่น้อง ขออนุญาตใช้มือเด้อพี่น้องเด้อ มันบ่มีอันไม้ทู่ แม่เพิ่นให้มานำแล้วเนี่ย ปอบหยิบ ปูดอง มาเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายบ่เอิ้น อยู่ทางอื่นทางไกล ใผบ่เคยลองตำเส้นมาม่าก็ลองเบิ่งเด้อ แบบ อะไรพี่น้อง สาวลาวกับคลิปบ่ยาวเนาะคลิปนี้ก็ หลานเพิ่นยันน้าสาวกินเบิดปะ หลานมันกลืนน้ำลายนะ อะไรพี่น้องสาวลาวกับมาทักทายสบายดี ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ เบิ่งบรรยากาศไปนำกันแล้วกัน แซ่บๆไปนำกัน และขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมด้วยจ้ะพี่น้องอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเด้อพี่น้องเด้อสาวลาวขยันว่าผิดเด้อเรากัน <laughs> มักเว้ารับสลับไปสลับมานะ กะสำหรับคลิปนี้สาวลาวก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี